ก็โหลดมาใหม่โหลดได้มาใหม่ไง
เออเกม
ชอบพิมพ์หัวสติล
พักเล่นไปหลายเดือน
อืมยังไม่รู้ว่าว่าจะโยนหัวโยนก้อยแต่มันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ตอนแรกจะได้ไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นผมไปด้วย
คิดไปคิดมาเอ้ย มันมีคนขอไปไงมีโควต้าอยู่ได้ไปสองคน แต่ญี่ปุ่นต้องไปเกือบสองปีอ่ะ แต่มันไปมันกลับเว้ยว่ามันต้องกลับมาต่อพาสปอร์ตที่นี่ไง กลับมาต่อวีซ่าที่นี่
ไปแล้วกลับ
เพราะเราไปทำงานมันได้ทีละหกสี่ถึงหกเดือนไง
หกหกเรียนมันได้กี่ปีอะ ปีปะ อืม
กูก็เลย กูบอกแล้วถ้ากูไปญี่ปุ่นนะมึงเจอกูแน่จริงๆกูจะไปตึกนั้นเลยตึกที่กูใฝ่ฝันเลยกูคิดวางแผนได้แล้วอ่ะ กูจะเล่นตั้งแต่ชั้นแรกจนชั้นสุดท้ายเลยสัตว์ทุกแผ่นต้องเจอกูทั้งหมด กูจะไปกดตุ๊กตายางที่นู่น
กลับมาพี่ชนยิงหัวระเบิด
โอ้ตอนแรกร้องไห้ร้องไห้เลยแหละ
ใช่เหรอ
เออ แต่พอเห็นตัวเงินแล้วยิ้มออกอ่ะ
อะไร
ก็ไปนู้นก็ได้อยู่ประมาณเกือบเดือนละสองอ่ะ
กลับมาก็สบาย
แฟนหน้าใสเนาะ
โอ้แต่ แต่ค่าใช้จ่ายเยอะ มันมันมันเป็นคนที่อย่างหนึ่งไหมปอยแฟนพี่อย่างหนึ่งมันรู้ว่าพี่ไม่ชอบแล้วมันดันดันคิดส่งกันด้วยแฟนพี่ไม่แต่งหน้านะ
อืม
ไม่แต่งเลย ใช้คำว่าไม่แต่งเลยอ่าตอนแรกอ่ะตอนแรกไม่แต่งเลยแต่ตอนนี้มีคือเขียนคิ้วหน่อยหนึ่ง
อืมอืมอืม
เพราะคิ้ว
คิ้วพี่เขาคมดี
เพราะคิ้วมันตรงปลายมันแตก
ใช่ ตัวรูปที่พี่เขาล้างหน้าใหม่ๆแล้วแท็กมาเฟซพี่หนุ่ยอ่ะหน้าโคตรใส
ตีใช่ป่ะ
หน้ามันใสดี
เลยอ่ะ
มันไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวอะ
บ่อยนะ น้ำบ่อย
เพิ่มน้ำพี่มันมีโปรตีนดี
อืมน้
จะใส่กระปุกไว้ให้ไปนะล้างหน้าเช้าเย็นสาธุสาธุตั้งนะโมแล้วกั้นใจ ก่อนออกจากบ้านจัดไปหน้าใสภายในสามวัน
มองไหมพี่
ไปไหนไม่อยากจะเดินกับมันอะ เหมือนแบบพวก
โดนอยู่แหละ
เหมือนเออประมาณนั้นอะ
ำชอบคลิปด้วย ว่าเตยแชร์ลงมาในกลุ่ม <laughs> แล้วแชร์ต่อมาเป็นทอด
ตั้งนานแล้วคลิป
ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัตว์มึงเอาไปแชร์เสร็จปั๊บไอ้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 บัวเอาไปอีก กูว่าไปยิงมีมี่ดีกว่า
นี่เล่นคลิปอยู่ใช่ไหม พี่เล่นคลิป
กลับมาก็ไก่แหละพี่หนุ่ย
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าไปไอ้สัตว์วันที่สิบสี่ในสิงหามันเป็นวันครบรอบกูไงทุกปีอ่ะ กูละเครียดเลย
เตะเลย
ไม่รู้อ่ะกูประสาทจะแดกกูไม่เคยห่างกันอ่ะ คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยกูไม่เจอกันอยู่แล้วบางทีอาจจะกูเสร็จงานไวกูก็แวะไปรับที่ทำงานไปกินข้าวปกติ แต่วันเสาร์เนี่ยกูต้องจัดเต็มอ่ะ จะกินอะไรจะไปไหนจะเอาอะไร ถ้ากูมีตังค์นะ จัดให้ได้
เขาอยู่ที่ไหนอะพี่หนุ่ย
แต่อย่างเงี้ย ใครครับ
มีพี่พลอะเขาอยู่ที่ไหนอะอยู่จังหวัดไหน
แฟนพี่เหรอ
ใช่
อ๋อแฟนพี่ก็อยู่แถวบ้านพี่เนี่ยแหละ
อ๋อ
เออแต่เขาอยู่บ้านเขา พี่ซื้อบ้านนี้ไว้
อ๋อ
มันเป็นหาไม่รู้พี่หนุ่ย
ให้ไง แต่ไม่มีแต่ไม่มีคนมาอยู่หรอกบ้านหลังเนี้ยมีคอมกับพัดลมแค่นี้ทั้งบ้านแล้วก็ต่อเติมมาให้เลยแหละ แต่มันมันยังมาอยู่ไม่ได้ไงต้องไปขอลูกสาวก่อน พ่อเขาก็เรียกน้อยด้วย <laughs> ของหนูแม่ให้ไปขอเท่าไหร่ ของพี่ล้านหนึ่งอะ ไม่มีตังค์ไปขอก็อยู่แม่งอย่างเงี้ย <laughs> พี่กะเลงไว้ตอนแรกพี่เลงไว้สองหมื่นห้าไง
ก็จะขับไปร้อยห้าสิบเลย
ตอนแรกพี่กะว่าจะให้สามร้อยทูไปเติมตัว พ่อเขาไม่เล่นพีบีต่างหาก
ไม่น่าร้อยเลย
ล้านหนึ่งเขาแบบเขาพูดกันเล่นๆนะมันไม่ถึงหรอกพี่บอกกับเขาแล้วเว้ย
ไม่ถึง
ว่าพี่ไม่มีหรอกไอ้เงินล้านเงินแสนอะไรอ่ะ แต่พี่มีปัญญาแบบมีบ้านให้หลังนึงเงี้ยแบบไม่ต้องมานั่งผ่อนต่อ เขาจะเอาอะไรอ่ะเขาจะเอาเงินล้านหรือเอาความมั่นคงให้ลูกเขาวะเลือกเอา
ร้านหนึ่งไม่ได้บ้านอะ
ดีเจรถบัมป์เสียงสุดท้ายของชีวิต ตีมือ
อ่าเดเจอร์บางรู้สึกจะเป็นส้นตีน แต่ไอที่ไอที่ทำบ้านคือมันอันนั้นน่ะมันจะให้บิ้วไงแล้วพี่กับมันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบจ้างใครอ่ะ ชอบทำเองเข้าใจป่ะทำเรื่อยๆเออ
ค่ะ
แล้วจะไปสั่งเขาทำไงแล้วมาใส่เองมันก็จะพี่ช่วยวันแล้วกวนตีนมึงไง อันนั้นเละ <laughs> ไม่รู้เลยอะไรมั่งตั้งการไม่ถูกเลย
ซาดิส ซาดี
ความเจ็บของกูคือความฟินของเมียกูเว้ยมันบอกไว้ถ้ากูเจ็บแล้วมันจะยิ้มได้
ได้เลยตัวบอกมา
เอาง่ายๆถ้างอนนะแค่ให้มันกระทืบมันก็หายงอนแล้ว
แมวนะมีแบบเนี้ย
พี่โอ๊ตซี่โครงหักเลยอ่ะจะไม่มีตี
แต่ช่วงนี้มันมันก็ happy ดีอ่ะ กูไม่ค่อยสร้างปัญหา
เกมอะ
พี่หนุ่ยทักตัวหนูไปไอ้ป้องบอกพี่หนุ่ยทักมาหนูว่าจะเข้ามาเรียนหน่อย
อียู
ป้องเรียนก่อนหนูอีก
อีฟ้อง อีดาบ
พี่คิดดูตีสี่อะมันตื่นขึ้นมาตอนหนูเล่นมันเล่นหนูตัวหนูไปตอนเช้าหนูให้มันเล่นตัวหนูไปเก็บ อี พี ช่วยหนูหนูจะสามดอกทอง มันยังไม่นอนเลยเนี่ยตั้งแต่
หนุ่ย
อืมว่า
ญาติพี่หนุ่ยแบบป่วยมากเลยนะคือต้องการคำตอบว่าจะไปเมื่อไหร่อ่ะแบบว่า
ฮะ ใคร
น้าผมเนี่ยมัน
อะไรนะ
ยายเขา อยู่ได้กี่กี่วัน แต่หมอไม่บอก
โอ้
เขาบอกจะรู้ทำไมรู้ว่าทรมาน
เขาไม่มีใครเขาบอกหรอก เขาไม่มีใครเขาบอกหรอก
ก็ ก็ยายเอาลูกไปทำไอ้นี่แล้วอะรอแล้วอะชาชาตาอะไรอะ
อืม
น้าผมแค่จะไปผ่าตาเพิ่มแบบ อยากรู้อะไรเรื่องมะเร็งถามก็ได้
เค โอ ที เอช Active เว้ย มาว่ะ
เค โอ ที เอช นี่มีสองสังกัดใช่ไหมพี่มีเฟรมด้วย มีนั่นใช่ไหม
ที่ทีมมันไม่ใช่หนัง
เหรอเป็นเป็น
เป็นทีมเหรอ
อัดเดียว
อ๋อ